ละครสั้นเรื่อง ไปเที่ยวที่คาเฟ่เปิดใหม่ใกล้ฟาร์ม จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปไปไปกันทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ ไปจ้า ไป คุณจะไปเที่ยวเหรอ ใช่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 แต่งตัวเต็มขนาดนี้ก็ต้องไปแล้วแหละ ขึ้นรถครบกันทุกคนหรือยังจ๊ะ ครบแล้วค่ะครบแล้วค่ะ โอเคนะมะนาวกูโบวันไปเริ่มเลยนะ ไปจ้าไปจ้าไฟแดงก็มีปัญหาทุกรอบเลย จอดรถจอดรถโอเคได้ได้ได้ ไฟเขียวแล้วไปต่อได้ รถชนหลุมเราต้องค่อยๆขับนะทุกคน ขับให้ดีๆหน่อย เสียงรถก็ดังเกินนะลูกๆอะ รถดังมาก โอเค ขับไปช้าๆนะทุกคน เราไม่ควรขับรถเร็วๆนะคะ เราจะได้ปลอดภัยหน่อยนะคะ ไปค่ะไปทางนี้จ้ะ ไปค่ะ ตรงนี้ไฟแดงอีกแล้วค่ะทุกคนเนี่ยไฟแดงเยอะมาก เราต้องขับช้านะคะแต่อย่าขับให้มันช้าเกินนะคะ ไฟเขียวแล้วค่ะก็ไปได้เลย นะคะไปทางนี้ค่ะ ยังไงก็พยายามเร่งให้มันเบาๆนิดนึงนะคะ มีในเกมนะคะแต่ชีวิตจริงก็ไม่ควรทำค่ะ มาค่ะทางนี้นะคะเราก็ต้องขับหน่อย ไปได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปกันเลยค่ะ ตรงนั้นนะคะสวยไหมทุกคน สวยมากเลยค่ะไปที่นี่แหละ มาจ้าเลี้ยวนะคะที่นี่แหละจ้าถึงแล้วจ้า จอดรถตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ลงมาได้เลยจ้า ไปจ้า ไป ตามแม่มาจ้า ที่นี่คือคาเฟ่ เปิดใหม่นะจ๊ะ ชื่อว่าคาเฟ่ยูนิคอร์น หวานแหววมากอะทุกคน ดูนี่สิ เข้าไปเลยจ้ะ ที่นี่นะจ๊ะ ว้าวอย่างสวย ยินดีต้อนรับครับ โอ้โห หล่อมากเลยอะ ขอเป็น เอาไอติมมัทฉะทั้งหมด4ถ้วยหน่อยได้ไหมคะ ได้จ้ะ ได้จ้ะ กินกันได้เลยจ้ะ สั่งไอติมมาให้แล้วนะจ๊ะแต่ละคน กินได้เลยจ้ะ อาจจะแปลกๆนิดนึงนะ ละครนี้ พอมันเคลื่อนนิดนึงมันก็ขยับนะ โอเค นะคะมันจะไม่ค่อยเห็นนะ ซูมค่ะ ซูมค่ะ อร่อยมากเลยนะคะคุณพ่อ ใช่เลยจ้า อร่อยอร่อย มากเลยจ้า อิ่มแล้วค่ะ ขอไปเล่นหน่อยได้ไหมคะ ได้จ้ะ ชวนพี่ไปเล่นนะคะ พี่มะนาวไปเล่นกับหนูหน่อย ได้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  มีอะไรให้เล่นบ้างอะ ลองออกไปดูก่อนนะจ๊ะ ว้าว ตรงนี้ก็มีที่ให้นั่งด้วยเหรอ อุ้ย คาเฟ่นี้อย่างดีเลยอะ จริงจริงจริง คาเฟ่นี้ดีมาก ออกไปดูข้างนอกกันเถอะ จริงจริงด้วย ตรงนี้มีจักรยานอะ เล่นได้หรือเปล่าอะ เดี๋ยวเราลองไปหาพี่พนักงานไหม เข้าใจดีด้วย โอเค โอเค ไปไปไป ไปถามพี่เขาไหมว่าเราเล่นได้ฟรีหรือเปล่า จักรยานสองคันนี้เราปั่นเป็น จริงจริงจริง พี่คะ จักรยานสองคันข้างหน้านั้นปั่นได้ฟรีไหมคะ ฟรีจ้า ให้เล่นได้จ้า เด็กเล่นได้ เย้ ไปจ้า ไปปั่นจักรยานกัน ไป พี่หนูเอา สีเขียวมิ้นนะ แล้วพี่เอาสีฟ้า แต่ว่าปั่นให้ดีๆหน่อยนะครับเด็กๆครับ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ ปั่นอย่างดี สนุกสนุก ชึบชึบ ว้าว ปั่นได้นะ แต่มันคันใหญ่ไปหน่อย แต่เราก็ปั่นเป็นทุกจักรยาน แต่ว่าเด็กๆอย่าไปไกลกันนะจ๊ะลูกๆ จ้าจ้าจ้า ก็วนๆรอบๆนี้แหละ โอเค ปั่นปั่นวนๆแล้วก็อย่าลืมเอามาคืนเขาด้วยละ ลูกๆอะเอาคืนเจ้าของนะ ได้ได้ ปั่นรอบๆคาเฟ่กันเถอะพี่ จริงจริงจริง ปั่นมาเรื่อยๆเลยนะ เราจะมาชมรอบคาเฟ่กันหน่อยน่ะ สนุกมากเลย ไปไป เบื่อแล้วว่ะพี่ เรามาจอดกันดีกว่า จอดไว้อย่างนี้ ไปพี่ไปกัน เราไปชวนพ่อกับแม่นั่งข้างนอกกัน คุณแม่ค่ะ เราไปนั่งข้างนอกกันได้ไหมคะ ได้จ้า ได้จ้า เดี๋ยวแม่ว่าแม่ไปสั่งของกินให้เขาสั่งให้กินข้างนอกแล้วกันนะ สั่งกุ้งล็อบสเตอร์4จานด้วยค่ะ นี่ค่ะเงิน ได้จ้ะ ได้จ้ะ ออกมาเสิร์ฟข้างนอกนะคะ จ้า นั่งจ้ะนั่งนั่งนั่ง เอามาเฟืองกินแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร ได้จานใหญ่สุดเลยแม่สั่งให้ โอเค กินได้เลยจ้ะลูก ค่ะ โอเค โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แต่ว่าเสียดายพี่ๆเขาไม่มานั่งโต๊ะเดียวกับเรานะ จริงด้วยจริงด้วย อร่อยมากๆอย่างนี้ ไปไปไปจ้า เรากลับบ้านกันเถอะ กลับบ้านแล้วนะคะ ไปไป มะนาวก็เรากลับบ้านกันเถอะ ไป คุณกลับบ้านกลับบ้าน กระโดดออกมาเลยจ้า มาเลยจ้า สนุกไหมจ้าวันนี้ สนุกมากเลยค่ะ เอ้า มะนาว เดี๋ยวแม่ช่วย เดี๋ยวแม่ช่วย เดี๋ยวแม่ช่วยนะจ๊ะ ไป นี่ใส่แว่นกันแดดมาด้วยเหรอจ๊ะ มันร้อนขนาดนี้เลยเหรอ ครับครับครับ อ้าว ไป เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะจ๊ะ ตรงนั้นเองรถของเรา ไปไปไป กลับบ้านจ้า ตามมาจ้า นั่งรถนั่งรถขึ้นมาหมดจังจ๊ะ มะนาวขึ้นแล้วใช่ไหมไปไปไปกลับบ้านกัน กลับบ้านกลับบ้าน ไปลงกันลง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  กลับบ้านกัน ไป ไปกลับบ้านกันไป รีบกลับกัน โอเคถึงบ้านแล้ว จอดให้ดีๆหน่อย ลงมาจ้ะลงมาจ้ะ ไอ้สองคนนี้เขาไม่ลงกันเหรอ ลงมาเร็ว ก็จบกันไปแล้วกับละครสั้นเรื่องไปเที่ยวงานค่ะ ไปเที่ยว ร้านคาเฟ่เปิดใหม่ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง sarisa sakura ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ